อยู่ในเกม Black Desert กับกิจกรรมการทดลองของมานีปีนี้นะครับ คนชั่วจะอยู่ตรงนี้นะ ผมเดินหาอ้อมเวเลียกว่าจะเจอ แล้วก็คนดีจะอยู่ตรงนี้กับแถวๆถนนตรงนู้นนะเผื่อใครหาไม่เจอนะครับถนนตรงนี้แหละ โอเค พอดี เห็นเอฟเฟกต์ของบอสตื่นตาตื่นใจมาก ก็เลยอยากถ่ายเก็บไว้ซะหน่อย หลังจากหาคนชั่วกับคนดีเสร็จแล้วเราจะต้องเลือกว่าจะสู้กับเทวดาหรืออสูรนะครับ อันนี้ผมอัญเชิญเทวดาให้ดูก่อน แต่จำได้ว่าผมเลือกอสูรหรือ <laughs> ไม่ใช่เหรอวะ เทวดาเดี๋ยวผมขอไปเร็วๆก็แล้วกันนะ เป็นสไตรเกอร์นะ ผมชอบเอฟเฟกต์มันมากเลย ไม่รู้ว่าอนาคตเกมเขาจะมีแบบให้ซื้อเอฟเฟกต์ไอ้ท่าพวกนี้หรือเปล่า เดี๋ยว รอให้เทวดา ให้นี่ก่อน โดดทุบอ่ะ เทวดาไม่โดดทุบอ่ะ เป็นออร่าขนนกเนี่ย ละอองดาวอย่างแจ่มอ่ะ เนี่ยถ้าแบบสวยมากอ่ะ <laughs> อยากซื้อ <laughs> เอฟเฟกต์ <laughs> มีแผนจะทำขายไหมเนี่ยทุบเป็นละอองอย่างสวย เดี๋ยวเราไปดูของปีศาจต่อนะครับ ผมจะเลือก เอา เดี๋ยวนะ มันต้องออกไปได้ดิ เมื่อกี้ผมออกไปได้ก่อนเข้าเนี่ย หรือว่าต้องออกจากเขตต้องออกจากเขตให้เร็ว เอ้า ต้องออกจากเขตให้เร็ว เราค่อยเปลี่ยนไอ้นี่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปสู้กับปีศาจต่อ ผมจะเลือก คิดก่อน เทวดามันเหมือนแบบ ไอ้ <laughs> เหมือนมันเฟกไงไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวคิดก่อนนะ จะเลือกเทวดาหรือปีศาจดี แต่ว่าสู้กับปีศาจปิดท้ายแน่ๆ หรือว่ามันจะไม่มีผลอะไรก็ไม่รู้นะ แต่บอกไว้ก่อน <laughs> เอาเป็นปีศาจล้วนก็แล้วกันนะ แต่ถ้าเอฟเฟกต์ปีศาจไม่เร้าใจเดี๋ยวตอนปิดเลือกเป็นเทวดา โอเค ก็ยกเลิก quest ตัวนี้ ปีศาจจะสีดำ ไม่ใช่ปีศาจนี่หว่าอสูร ถอดเสื้อด้วยอ่ะอย่างเท่ เป็นออร่าดำ เหมือน เอาไอ้นั่นมาใช้หรือเปล่าแต่ว่าไม่น่าใช่ดูจากเอฟเฟกต์เมื่อกี้แล้ว ไออะไรนะอะไรยักษ์ยักษ์สักละกีกียักษ์หรืออะไรสักอย่างอ่ะ <laughs> อันนี้ผมใส่ชุดไอ ตกปลามาสู้นะครับ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันหรือเปล่า damage ไม่ค่อยมี โอเค รู้งี้น่าจะใส่ทูบัลล่ามาสักชิ้น ในพวกประดับนะ เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ต้องวิ่งกลับไปหามานี โอเค วิ่งลัดไปแบบนี้ โอเค กิจกรรมเรื่องน่าสนุก เรื่องราวน่าสนุก กิจกรรมข้าอยากกวาดล้างข้าอยากได้ลูกกวาดอะไรสักอย่าง แล้วมันให้ทำอะไรอ่ะ เคาะประตูฟาร์มแบตเตอรี่อ่ะฮะ อันนี้คือเสร็จไปแล้วเหรอ หรือว่าไอ้นี่ค่อยมานี่
이 악몽은 언제까지 계속
มันให้เคาะประตูตรงนี้ โอเค <laughs> ไม่เอาเส้นไอ้นี่ออกด้วยนะ นึกว่าจะหยิบไม้มาฟาด <laughs> โอเค แล้วก็คุยกับ
이 악몽은
ลีต่อไหม
언제까지 계속될 까요?
โอเค อัญเชิญ อัญเชิญ อัญเชิญเทพแห่งความดี โอเค เป็นรายสัปดาห์ อ๋อ รายสัปดาห์ โอเค เมื่อกี้ตุยกับ เทพแห่งความชั่วร้ายไปแล้ว มาตุยกับเทพแห่งความดีต่อแล้วกันนะ ทำไมเทพแห่งความดีหลบเก่งวะ วาร์ปเก่งเทพแห่งความดี โอเคสัปดาห์หน้าเล่นเทพแห่งความชั่วร้ายดีกว่า <laughs> เทพแห่งความดีหลบเก่งเกิน เนี่ย โอเค เฮ้ยมันมีชุดไอ้เทพไอ้เทวดาใช่ไหม กับอสูรขายแล้ว มันจะมีเอฟเฟกต์แบบนี้ไหมราคา500 บาทอะ <laughs> เท่ากับชุดทั่วไปนั่นแหละ ใครซื้อมาแล้วบอกทีว่าเอฟเฟกต์มันจะสวยตามไหม <laughs> หลบเก่งอ่ะ ปั่น โอเค เรียบร้อย แล้วก็ต้องวิ่งกลับไปหามานีอีก <laughs> ไม่มีระบบวาร์ปมาให้เหรอ โอเคบินไปก็บินไป แต่ก็ส่ง quest น่าจะหมดแค่เท่านี้นะ มาโชว์ ไอเอฟเฟกต์ของบอสเฉยๆไม่มีอะไร โอเคกลับมาหามานี ได้กล่อง แล้วก็สุ่ม คอน ได้100คอน อันนี้อะไรสุ่มไหมเนี่ย มีโอกาสได้ของตามอัตราที่กำหนด โอเคก็ตามนี้นั่นแหละนะครับ